อิโนริมะยังพันเต
สีเทาไปไหน
สปะริวารานี้
อ่าเตะเตะเตะ อ่ะช่วยช่วยช่วย
มึงไม่ให้พี่เขาได้แต้มเลยเหรอ
ช่วยช่วยพี่พี่เขาหลง
ไอ้เหี้ยแต้มกูหายไอ้สัส
เจ้า ทิ้งอันที่เยอะสุดครับ
เยอะสุด
ได้คืนสองเทา เอาด้วยดิสิบแต้มโน่เอ้ยทำไมกูจะไม่เอา อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันทำอะไร
สีขาวครับมีกี่ม่วง กูเอง
พี่เอง
แปดแต้มแปดม่วง ไปสีน้ำตาลมีกี่ม่วง
ศูนย์ม่วง
เอาไปศูนย์แต้มอ่ะสีเขียวมีสีดำมีกี่เขียว
อันหนึ่ง
อ่ะหนึ่งแต้ม สีน้ำตาลมีกี่เขียว
สี่
อ่ะสี่แต้ม สีชมพูไม่มี
เขียวมี
ใครมีเขียวเยอะสุด
มีสี่อัน
ผมมีสี่เขียว
ไอ้เหี้ยสี่ชนเหรอ
สิบแต้มต่อไปสีเทาสีเทามีสอง
มีสี่
ไอ้เขียวไปเลยสีเทาสองแต้ม
ได้แต้มหนึ่ง
หมดแล้วจบเกมดื้อ